ขณะที่อ๋อเมื่อวานมีหน้าคุณอนุทินโพสต์อ่ะ
อ๋อ
โพสต์เรื่องอะไรนะ
ขึ้นธรรมาสน์เหรอคะ
ขึ้นธรรมาสน์อ่ะ
จะขึ้น
ปริศนาธรรมอ่ะ
จะขึ้นธรรมาสน์ ต้องล้างเท้าให้สะอาด จะกล่าวหาให้ร้ายผู้อื่น ตัวเองก็ต้องไร้มลทิน
เอ่อตอนแรกนึกว่าว่าใครเรื่องปรับครม.อะไรยังไงหรือเปล่า อ๋อ ผมมาเฉลยอันนี้ผมเองคนอื่นคงรู้กันทั้งวงอ่ะ คงจะเป็นเพราะว่าคุณณฐพรโตประยูร หลังจากที่อัยการนำตัวไปฟ้อง พร้อมกับลูกชาย ตัวคุณณฐพรโตประยูรเนี่ยอายุเจ็ดสิบสอง คุณรัฐสิทธิ์โตประยูรลูกชายอายุห้าสิบ อัยการนำตัวฟ้องศาลอาญารัชดา ในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน ในคดี ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ ซึ่ง ก็ปรากฏว่ามีคำบรรยายฟ้องเมื่อวานนี้น่าสนใจ และต่อมา ศาลไม่ให้ประกันตัวฮะ
ค่ะ
ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวทั้งคุณณฐพรและลูกชาย แม้จะยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวก็ตามที คุณณฐพรเนี่ยมีประเด็นพิพาทกับภูมิใจไทย เนื่องจากเป็นคนไปยื่นหนังสือถึงกกต.เมื่อพฤษภาที่ผ่านมา ให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ยุบพรรคภูมิใจไทยกรณีมีความเกี่ยวข้องกับคดีหัวสวปีหกเจ็ด กระทั่งคุณสุภชัยใจสมุทรทีมกฎหมายภูมิใจไทย บอกว่าจะดำเนินคดีกับคุณณฐพรหลายข้อหาและต่อมา ภูมิใจไทยหรือคุณสุภชัยนี่แหละ ก็เป็นคนเปิดประเด็นเอาเอกสารว่า อัยการได้ทำหนังสือถึง ดี เอส ไอ ให้เอาตัวมาฟ้องให้ออกหมายจับถึงสองครั้ง ปรากฏ ดี เอส ไอ ไม่ทำ กลายเป็นว่าคุณณฐพรเนี่ยไปปรากฏตัวอยู่แถวกกต.และแถว ดี เอส ไอ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่จับ จะดำเนินการกับ ดี เอส ไอ ด้วยณเวลานั้นเรียกร้องไปถึงคุณชูศักดิ์สิรินิล รัฐมนตรีสำนักนายกที่กำกับดูแล ดี เอส ไอ ชั่วคราวนี่ถูกไหม นั่นก็เลยกลายเป็นประเด็น และต่อมา คุณณฐพรก็เข้ามอบตัว อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ โดยที่ คุณณฐพร เป็นหนึ่งในสิบสี่ผู้ถูกกล่าวหาคดีฟอกเงินการขายที่ดินของคุณสุภชัยศรีสุภอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ เมื่อดำเนินการเมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะครับ ศาลอาญา มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัว ตัวคุณณฐพรกับลูกชาย โดยคุณณฐพรกับคุณรัฐสิทธิ์โตประยูร ยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาแล้ว
คดีมีอัตราโทษสูงพฤติการของจำเลยทั้งสองกับพวกแบ่งหน้าที่กันทำกระทบต่อความมั่นคงในทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนในวงกว้างกรณีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่า
อืม อืม
จำเลยทั้งสองจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตค่ะ
อืม
เมื่อวานพอศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็คุมตัว ทั้งสองท่านไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
อ่าก็ไม่มีโอกาสไปร้องที่ไหนแล้วเพราะศาลไม่ให้ประกันตัว ขณะเดียวกันเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับอุทธรณ์คำร้องของคุณณฐพรนี่แหละ ที่ไปอุทธรณ์ กรณี สั่งขอให้สั่งกกตดำเนินการกับกกตเหตุปล่อยให้มีการหัวสวเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
รายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัยแล้ว คนณฐพรเนี่ยอุทธรณ์ กรณีนายณฐพรขอคัดค้านคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ที่สั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณา กรณีขอให้สวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนพ้นสมาชิกภาพ และขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย กรณีที่คุณณฐพรกล่าวหาว่ามีพฤติการซอกก่อนบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตย
จากคดีหัวเลือกสว
โดยคุณณฐพรขอให้ทบทวนคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ และก็ขอให้รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ โดยการอภิปรายแล้วเห็นว่า
ข้อเท็จจริงตามคำร้องต่อเนื่องและเอกสารประกอบมีลักษณะเป็นการขออุทธรณ์คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญและพรบไม่มีบทบัญญัติให้ใครมีสิทธิอุทธรณ์
คำวินิจฉัยโดยคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์
ผู้ร้อง ใช่
ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์
อืม
ไม่รับคำร้องของคุณณฐพร
มีคำสั่ง ไม่รับคำร้องของคุณณฐพรไว้พิจารณาวินิจฉัย
อ่ะนี่ ก็เป็นนั้นว่าขณะนี้ หมดไปคนหนึ่งสำหรับภูมิใจไทย อ่ะนี่หมายถึงคนที่จะมาร้อง คนที่จะมาร้อง นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ก็ศาลไม่ให้ประกันน่ะ
อืม
และดูเหตุผลของศาลเนี่ย ก็ไม่สามารถจะยื่นอุทธรณ์อะไรได้มากมายด้วยนะ เพราะเป็นกรณีที่ยกเหตุเรื่องคดีมีความร้ายแรงกระทบความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว